สวัสดีครับ ผมบิ๊กปฐมพลครับ
ผมณัฐวุฒิครับ
พบกับเราสองคนได้เป็นประจำในรายการ KTX AHEAD นะครับ ก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของกนง.เข้ามานะครับ แล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีประเด็นเรื่อง
อืม
เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ ซึ่งก็ส่วนใหญ่เป็นไปตามที่เราคาดแหละนะครับ
ครับ
แต่เราก็จะมีมาอัปเดตถึง statement นะครับ แล้วก็ทิศทางหรือว่า stand นะครับของทางเฟดว่าตอนนี้อยู่ยังไงเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นเราก็มาเช็คกันที่ current view กันก่อนนะครับว่าภาพมันเป็นยังไงครับก็สดๆร้อนๆนะครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ จะมีการประกาศขึ้นดอกเบี้ยของทางเฟด
ครับ
อันนี้ก็ไม่ได้ผิดคาดไปเท่าไหร่เราก็คาดที่เลขนี้แหละ เจ็ดสิบห้า basis point นะครับซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้มันก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าอาจจะขึ้นไปถึงหนึ่ง
อืม
อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ
แต่ว่าในท้ายที่สุดก็ไม่เป็นไปตามนั้นนะครับเป็นไปตามที่เรามองไว้
อืม
ศูนย์จุดเจ็ดห้า แต่เรื่องสำคัญ
อืม
นะครับก็คือ
ยังมี ถ้อยแถลงหลังการประชุมนะครับ ก็ยังออกมาในแนวเดิมนะครับ ฮอกคิดอยู่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กดตลาดลงมาได้ เอ่อ เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็รอบนี้พิเศษหน่อยนะครับ จะมีตัวที่เรียกว่า dot plot ออกมาด้วยนะครับ dot plot ก็คือการที่พวกท่านประธานเฟดเนี่ยมานั่งล้อมวงกันนะครับแล้วก็มา
อืม ครับ
ให้จุดนะครับ แต่ละคนก็บอกอ่ะดอกเบี้ยปีสองสองเท่านี้
ครับ อืม ฮะ
ดอกเบี้ยปีสองสามเท่านี้ จี ดี พี growth ปีสองสองเท่านี้นะครับ แต่ละคนก็มาจุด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 นะครับ แล้วก็มาหารเฉลี่ยมาดูมีเดียนกันนะครับ ค่ากลางว่าเออโดยค่ากลางๆแล้วเนี่ยพวกแต่ละท่านเนี่ยมองรวมกันแล้วเนี่ยภาพมันจะอยู่ตรงไหน
ครับ
อ่ามันก็คือ dot plot นะครับซึ่งในรอบนี้ก็ค่อนข้าง
อืม
hawkish นะครับ
ครับ
อันสำคัญเลยนะครับก็คือดอกเบี้ยสิ้นปีนะครับดอกเบี้ยสิ้นปี
ครับ
สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเมื่อรอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยคุยกันไปเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับ มองกันอยู่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์
สามจุดสี่ ครับ อืม
นะครับ รอบนี้คาดสิ้นปีนะครับของประธานเฟดแต่ละสาขาเนี่ยมีเดียนมาแล้วนะครับ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์
อืม ขึ้นมาหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลย
ขึ้นมาทีเดียวหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
นะครับ ซึ่งสำหรับปีหน้าเองก็ปรับขึ้นนะครับ ปี สองสาม ก็ปรับขึ้นจาก สามจุดแปด นะครับ ตรงนี้ก็ปรับขึ้นไปอยู่ที่ สี่จุดหก นะครับ ก็ปรับขึ้นแทบ across the curve เลยนะครับ ทั้ง ปีนี้ปีหน้าปีถัดไปปรับขึ้นหมดนะครับพร้อมกันนั้นเนี่ยเขาก็มากับตัวเลขทางเศรษฐกิจด้วยนะครับ
อืม ครับผม
อย่างเช่น จี ดี พี growth
แน่นอนครับ คือถ้าดอกเบี้ยปรับขึ้นแบบนี้เนี่ย
อ่า
ก็ต้องไปดูกันที่การเติบโตของเศรษฐกิจด้วยนะ
ใช่
ปรับลงแน่นอนนะครับ ปรับดอกเบี้ยขึ้นก็ต้องปรับตัวของ จี ดี พี ลง
ครับผม ซึ่ง จี ดี พี ปี สองสอง เนี่ยคาดเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
รอบนี้ โอ้โห
เหลือเท่าไหร่ครับ
น่าใจหาย
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
บวก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หายไปค่อนข้างเยอะ
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ในภาพของปีหน้าก็ปรับลงอีกนะครับปีหน้าคือถ้าสมมุติเราบอกปีนี้ไม่โตเยอะเฮ้ยหรือมันจะฐานต่ำปีหน้าจะโตได้ดีขึ้นหรือเปล่าไม่ใช่นะครับคือปีหน้าเดิมเนี่ยคาดไว้ที่
ครับ อืม
หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ปรับลดลงมาเป็น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือภาพโดยยาวๆกลางถึงยาวเนี่ยตัวเศรษฐกิจของสหรัฐก็ค่อนข้างเติบโตในจังหวะที่ชะลอไป
ครับ ครับ
ตามการปรับดอกเบี้ยขึ้น
อืมครับ
นะครับนอกจากนั้นก็ตัวสำคัญนะครับก็จะมีเงินเฟ้ออีกนะครับเงินเฟ้อก็ปรับเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับเงินเฟ้อสิ้นปีนี้เดิมคาดไว้ ห้าจุดสอง นะครับตอนนี้ก็ปรับขึ้นไป ห้าจุดสี่
อ่าฮะ
นะครับมันเป็นฟังก์ชันของกันและกันนะครับการ การเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดในรอบนี้เนี่ยก็เพื่อปราบปรามเงินเฟ้อนี้แหละนะครับถ้าบอกว่าเอ้ยเขาจะเร่งการขึ้นดอกเบี้ยขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่ามุมมองต่อเงินเฟ้อของเขาเนี่ยว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันยังสูงอยู่นะครับก็คือจาก
ครับ ครับผม
ห้าจุดสอง เป็น ห้าจุดสี่ นะครับปีหน้าเนี่ย สองจุดหก ปรับขึ้นมาเป็น สองจุดแปด
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือภาพรวมนะครับที่ว่าทำไม hawkish นะครับอ่าแล้วก็การสื่อสารของเขาก็คือเขาจะต้องตรงอ่า keep this job นะครับก็คือการปราบปรามเงินเฟ้อให้ได้นะครับก็คือยังจะคงดำเนินการขึ้นดอกเบี้ยต่อไป
อืม ครับ
นะครับทีนี้เราก็จะเชื่อมโยงไปยังทิศทางข้างหน้าได้อีก
ครับ
เนาะแต่ว่าเดี๋ยวไปเช็คภาพอื่นๆก่อนนะครับอย่างเช่น การเกิดขึ้นนะครับของตัวเลข dot plot ที่เกิดนะครับตลาด react เลย
อืม ครับ
นะครับ bond yield ตัวสั้นนะครับซึ่งมันเป็นตัวที่มันสะท้อนนะครับอัตราดอกเบี้ยทางธนาคารกลางเนี่ยมันก็ปรับตัวขึ้นมาเลย
คือมันใกล้เคียงกับตัว Fed Fund Rate มากที่สุด ตัวสั้น
ใช่
สอง ปีนะครับ ที่เราใช้เป็นเกณฑ์
ครับซึ่งตรงนี้ทะลุสี่ขึ้นมาแล้วก็อยู่ที่
อืม
สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
แต่ตัวยาวก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าขึ้นได้น้อยกว่าตัวสั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเกิด
ใช่
inverted yield curve ที่มันกว้างขึ้นมาก
อ่า
เกือบเกือบ หกสิบ basis point นะครับ
ครับ
ก็พอ เอ่อ กว้างขึ้นพอสมควรนะครับ
ใช่ก็คือลึกสุดสำหรับ cycle นี้แหละนะครับคือก่อนหน้านี้มันไปลบลึกสุดนะครับห้าสิบ
อืม
basis point นะครับแล้วก็มีย้อนกลับขึ้นมานะครับเป็นลบสักสิบสี่ basis point
ครับ
โอ้โหอันนี้กลับมาลบห้าสิบหก basis point นะครับทะลุไปนะครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะครับคือสถานการณ์ inverted yield curve มันเป็นสถานการณ์ที่แปลกนะครับเราบอกว่าถ้าเราเอาเงินไปฝากสิบปีนะครับกับบอนด์เนาะอีกสิบปีเราถึงจะได้เงินคืนเนี่ยเราได้ดอกเบี้ยน้อยกว่านะครับการที่เราฝากสองปีแล้วค่อยโลเนี่ย
ครับ อืม
ถึง ห้า อ่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างนี้ใครจะไปฝากสิบปีใช่ไหมครับโดยเหตุผลเนาะเราก็ฝากสั้นแล้วก็โลเอาดีกว่านะครับแต่ว่าวันนี้ครรลองของโลกอ่ะมันเดินไปในทางนั้นนะครับตาม
ครับ อืม ครับผม
สภาวะทางตลาดเงินนะครับอ่ะในฝั่งของไทยเนี่ยเราสัปดาห์ที่เราเราพลิกเป็นกลุ่ม
ธนาคาร
แบงก์เนาะ
กับกลุ่มประกัน
ครับ
นะก็จากธีมนี้แหละครับ ก็คือเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับซึ่ง
ครับ
สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของกนง.เอ่อเรื่องของ เอฟ โอ เอ็ม ซี
ครับ
สัปดาห์นี้ภาพนั้นไฟนั้นก็คงจะฉายมาที่บ้านเรานะครับก็คือตัวของกนง.
อ่า กนง. นั่นเองนะครับ
นะฮะว่าจะยังไงต่อในเมื่อคนอื่นขยับขึ้นทีสองสามเก้านะของเราเองเนี่ยจะขึ้น
ครับ ทีละอ่ะ
อ่าหรือ
อ่ะขยับอ่ะ
จะก้าวที่มันกว้างขึ้นหน่อยนะครับตามเขาไปหรือเปล่านะเราก็ลองมันต้องเอ่อมาเช็คกันในสัปดาห์นี้ดูนะครับว่า
อ่า ครับ
ตัวกนง.เนี่ยการปรับขึ้นเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรบ้างนะครับที่เขาจะทำให้ขึ้นแค่ก้าวหนึ่งสักยี่สิบห้า basis point หรือ
ครับ
ก้าวที่มันใหญ่ขึ้นหน่อยห้าสิบ basis point วันนี้เราจะลองมาเช็คในแต่ละด้านดูนะครับ
ครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับ
ครับก็
ก่อนอื่น
นั่น
อืม
ตัวของ เอฟ โอ เอ็ม ซี หลังจากประกาศมาขึ้นไปเจ็ดสิบห้า basis point แน่นอนนะครับแต่มันทำให้ส่วนต่างดอกเบี้ยเนี่ยนโยบายของไทยกับสหรัฐเนี่ยมันต้องถ่างกันมากขึ้น
ครับ
นะครับเราเคยบอกไปแล้วนะครับว่าในช่วงปกติเนี่ยตัวนโยบายเนี่ยของสหรัฐเนี่ยมันควรจะอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าไทยคือไทยต้องมีอัตราผลตัวของอัตราดอกเบี้ยที่มันดูสูงกว่าสหรัฐ
ครับ ครับ
นะและตัวที่เราดูก็คือจะเป็นตัวของ real rate นะครับ
อือฮึ
แต่วันนี้เนี่ย real rate ของไทยเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าสหรัฐ
ครับ
เพราะดอกเบี้ยนโยบายมัน มีความแตกต่างกันอย่างชาร์ตนี้นะครับก็เป็นตัวของดอกเบี้ยนโยบายนะครับที่เป็น real rate นะครับหรือตัวของดอกเบี้ยนโยบายที่มันหักเงินเฟ้อออกไปแล้วนะครับเอามาเปรียบเทียบกันเลยระหว่างไทยกับสหรัฐนะครับซึ่งปกติเนี่ยไทยควรจะอยู่กว่าสูงกว่าสหรัฐนะครับแต่วันนี้เนี่ยมันต่ำกว่า
ครับ อืม
นะครับมันติดลบลงมานะครับซึ่งเราจะย้อนกลับไปให้ดูก็จะเห็นนะครับว่าใน bar chart bar แท่งๆเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นสีแดงเนี่ยเป็นช่วงที่มันมีดอกเบี้ยนโยบาย
ส่วนต่างอ่า
ที่มันที่เราต่ำกว่าเขาที่เราต่ำกว่าเขานะครับวันนี้เราก็ต่ำกว่าเขาแล้วและในอดีตที่ผ่านมาทุกครั้งที่เราต่ำกว่าฝั่งสหรัฐหรือต่ำกว่าคนอื่นเขาเนี่ยเรามักจะขึ้นดอกเบี้ย
ใช่ครับ
นะครับ
เพื่อรักษาไอ้ spread นั่นแหละนะครับ เพราะเวลาเราขึ้นปุ๊บไอ้ตัวแดงๆมันก็จะลดลงไป
จะปล่อยให้กว้างมากก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าที่อื่นน่าสนใจกว่ามันก็อาจจะทำให้เรื่องของโฟมันอาจจะไหลออกไปได้
ถูกต้องครับ
นั้นก็ต้อง balance ให้มันดีถ้าซูมมาที่มันใกล้ขึ้นในปีนี้จะเห็นได้ว่าในชาร์ตทางด้านขวาเนี่ยเราซูมแค่เฉพาะปีนี้ให้ดูนะครับว่า ก่อนหน้านี้ที่จะประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ
ครับ
เงินเฟ้อเราออกมาสูงกว่าเดือนก่อนก็ทำให้ตัว spread ของเราเนี่ยติดลบไปแล้วระดับหนึ่งติดลบเพิ่มขึ้นมาประมาณสักยี่สิบห้า basis point
ครับ
หลังจากตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี ตัวเฟดเนี่ยปรับตัวดอกเบี้ยขึ้นไปเจ็ดสิบห้า basis point เนี่ย
อืม
มันทำให้ spread ตัวนี้กว้างมาถึง สองเปอร์เซ็นต์ เลยตอนนี้
ครับ
กว้างค่อนข้างมากนะ
กว้างเร็วขึ้นนะครับ
ตอนนี้เนี่ยตัว real rate ของอเมริกาสูงกว่าไทยถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็มีผลแน่นอนต่อเนื่องมาที่ตัวของกนง.ด้วยนะครับว่า เอฟเฟกต์ในการปรับขึ้นของ เอฟ โอ เอ็ม ซี รอบที่ผ่านมาย่อมต้องถูกนำมาคิดคำนวณ
พิจารณาด้วย
รวมในการปรับขึ้นของกนง.ด้วย นะครับอันนี้คือด้านที่หนึ่งนะครับที่เรามองว่าอาจจะเป็นด้านหนึ่งนะครับที่อาจจะเทไปทางด้าน
กดดันหน่อย
อาอาจจะทำให้ตัวกนง.อาจจะมีก้าวที่มันกว้างขึ้นนิดหนึ่งนะครับสำหรับการขึ้นดอกเบี้ยได้นะครับ
อ่า นะครับ
ในด้านส่วนอื่นนะครับโดยเฉพาะด้านของแรงกดดันเงินเฟ้อจากเรื่องของราคาน้ำมัน อันนี้เรามีการรวมผลกระทบจากเรื่องของค่าเงินบาทเข้าไปด้วยนะครับคือ เอ่อการนำการเราเนี่ยเป็นประเทศนำเข้าน้ำมันนะครับ
ครับผม
ราคาน้ำมันโอเคอาจจะเอฟเฟกในส่วนหนึ่งนะครับเป็นเรื่องต้นทุนนะครับแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยค่าเงินก็มีผลนะครับถ้าค่าเงินมันอ่อนมากๆเนี่ย
อืม ใช่ครับ อืม
มันก็จะทำให้เรานำเข้าในราคาที่มันแพงขึ้น
ใช่ครับคือสมมุติน้ำมันราคาเท่าเดิมนะครับค่าเงินบาทอ่อนนะครับเรานำเข้าน้ำมันนั้นเข้ามาเนี่ยอ่าเป็นอ่าราคาไทยเนี่ย
ครับ
น้ำมันมันก็จะแพงขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะต้องพิจารณานะครับว่าไอ้การเคลื่อนไหวของกนง.เนี่ยอย่างเช่นปรับขึ้นดอกเบี้ยปรับลดดอกเบี้ยมันก็จะมีผลต่อ
อืม ครับ
fund flow
ครับ
มีผลต่อค่าเงินนะครับแล้วก็มีผลต่อราคาพลังงานในประเทศในท้ายที่สุดนะครับ ไอ้ทางนี้เนี่ยเราก็ไปคำนวณนะครับโดยเราดูเอาราคาสิงคโปร์นะครับราคาน้ำมัน สิงคโปร์เนี่ยมาคูณกับค่าเงินบาทนะครับแล้วก็ดู year on year ของเขา
ครับ
นะครับอ่าอันนี้เราจะได้เป็นเส้นสีน้ำเงินเข้มๆในรูปด้านซ้าย
อ่าฮะ
นะครับเราก็เอามาเทียบเลยกับเส้นสีเขียวซึ่งเส้นสีเขียวก็คือแน่นอนเป็นไทย ซี พี ไอ นะครับ
ครับ
จะเห็นว่าโอ้โหความสัมพันธ์นี่
มันวิ่งตามกันเลยนะ
ชัดเจนมากนะครับว่า ถ้าเกิดราคาที่เป็นในรูปเงินบาทของราคาน้ำมันสิงคโปร์เนี่ยปรับขึ้นนะครับ
ครับ
ของไทยนี่เงินเฟ้อตอนนั้นก็คือขึ้นตาม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เกิดตอนนี้นี่เป็นยังไงบ้างเราก็ต้องมาเช็คนะครับ
ครับผม
ไอ้เส้นสีน้ำเงินเนี่ยเราจะเห็นว่าช่วงปลายๆของเส้นนะครับมันเริ่มย้อยๆลงมาแล้ว
ครับผม
นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจริงๆมันอันนี้ยังไม่ใช่เลขจริงนะครับเราเรามีการปรับเลขมา
อืม
นะครับเพราะว่าตรงนี้ถ้าเราสมมุติว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันอ่อนเพิ่มขึ้นนะ
ครับ
แล้วก็ตัวน้ำมันสิงคโปร์เนี่ยคงที่
อืมครับ
นะครับ แต่ year on year แล้วเนี่ยปีที่แล้วมันมีเบสช่วงขึ้นแรงๆตอนตอนช่วงนี้อยู่นะครับ
ครับ
พอโดยเบสแล้วเนี่ยเทียบกัน year on year นะครับตัวราคาน้ำมันในรูปเงินบาทเนี่ยลดลงนะครับ
อืมครับ
อ่าเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับเรื่องเงินบาทที่อ่อนค่านะครับอ่าหรือว่าราคาน้ำมันที่ยังสูงอยู่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะอ่าไม่ได้กดดันให้ทางธนาคารกลางต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยกันขนาดนั้นนะครับเพราะว่าในฝั่งของแรงกดดันด้านเงินเฟ้อเนี่ยจากราคาน้ำมันนะครับมันไม่ได้สูงมากเพราะมันมี base effect อยู่
อืม ครับ
มันกำลังจะไปตกในช่วงที่ฐานสูงแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็จะทำให้ในภาพรวมของ contribution เงินเฟ้อจากส่วนนี้ชะลอลงไป
ครับก็พูดง่ายๆว่าอันนี้ก็น่าจะเทไปทางด้านอาจจะขึ้นไม่ต้องมากนัก
นะครับผม อ่าไม่จำเป็น
เพราะแรงกดดันเงินเฟ้อมันก็เริ่มลดลงจากเรื่องของน้ำมันกับเรื่องของค่าเงินไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากนักเท่าไหร่
ใช่ครับมีเบสที่สูงแล้วนะครับเดี๋ยวเลขมันก็จะค่อยๆลดลงเองนะครับ
นะฮะครับ ครับ อีกด้านหนึ่งฮะด้านดุลการค้าโอ้วันนี้นี่เรื่องส่งออกของไทยก็ผิดเป้าไปเยอะนะอย่างที่เราเคยให้ดูนะก็จะเห็นได้ว่าในชาร์ตทางด้านขวาเนี่ย
ครับ
การ ติดลบนะครับของดุลการค้าไทยเนี่ยค่อนข้างจะมากขึ้นเพราะว่าส่งออกเราค่อนข้างจะพลาดเป้า
อืม ครับ
เราก็มีการไปไปไปเปรียบเทียบนะครับให้เห็นกับเรื่องของเอ่อ net export กับตัวของค่าเงินเหมือนกันนะครับว่าจริงๆถ้าไม่นับในช่วงปี
ครับ
สองพันสิบสาม กับปี สองพันสิบเจ็ด ช่วงนั้นเนี่ย
อืม
ค่าเงินกับเรื่องของดุลการค้ามันก็ค่อนข้างจะล้อไปตามทางทิศทางเดียวกัน
ครับ
วันนี้ก็ล้อไปในทิศทางเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวของดุลการค้าของเราเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยจะฟื้นตัวได้ดีนักนะครับเพราะว่าเราส่งออกไปประเทศที่เศรษฐกิจของประเทศเขาเนี่ยคู่ค้าของเราเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่
อ่า อ่า ก็อ่อนลงนะครับ อย่างที่เรารายงานอยู่เสมอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะยังเจอในเรื่องของแรงกดดันจากเรื่องของดุลการค้าที่มันยังขาดดุลในระดับนี้ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นฝั่งนี้เนี่ยมันก็จะเทไปทางด้านสัก ห้าสิบ basis point อาจจะขยับขึ้นในก้าวที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ครับผม ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องพิจารณาไปทางข้างหน้าเนาะ
อืม
คือไอการส่งผ่านนะครับถึงดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับ ซึ่งรวมถึงดุลการค้าและดุลบริการเนี่ย มันจะทำให้ถ้าเกิดเราเกินดุลดีๆ
ครับ
นะครับ ตัวทุนสำรองระหว่างประเทศเรามันก็จะมั่นคงนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดตรงนี้มันอ่อนมันก็จะกดดันนะครับ ให้ทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยมันมันต้องแบบไปชดเชยในส่วนนี้นะครับ ที่มันอ่อนแอเนี่ย มันก็ทำให้บาทมันอ่อนอย่างที่เป็นมาในช่วงนี้นะครับทีนี้พอถ้าเกิดเราจะคาดการณ์ไปในทิศทางข้างหน้าเนี่ยเราก็ต้องดูว่าแล้วทางข้างหน้ามันมีอะไรรอเราอยู่นะครับอย่างเราดูเรื่องดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยถ้าเราดูเรื่องอ่าการค้าอย่างเดียวนะครับเราเห็นนำเข้าส่งออก
ครับ อืม ครับ
ซึ่งส่งออกไม่ได้แข็งแกร่งนะครับแต่อย่าลืมมันมีส่วนของ
อืม
service อยู่นะครับดุลบริการอยู่
ครับผม
นะครับตรงนี้เนี่ยเรามีทำคาดการณ์ออกมานะครับซึ่ง
นักท่องเที่ยวนะ
อ่ามันหลักๆแล้วนั่นดุลบริการนะครับของไทยก็คือท่องเที่ยว
ครับ
นะครับแน่นอนว่าต่างชาติมาเที่ยวเนี่ยดุลตรงนี้ก็จะสะสมสะสมขึ้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบวกนะครับ
อืม
ในรูปด้านขวาล่างเนี่ยเราเอามาให้ดูนะครับก็คือจะเห็นว่าโอ้โหเส้นมันมีช่วงหนึ่งนะครับช่วงปี สองพันยี่สิบ
ดิ่งเลยนะ
ดิ่งลงอย่างน่าใจหายนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องเฉลยนะครับว่ามันเป็นอะไรทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องของโควิดนั่นเองนะครับไอ้เส้นสีแดงเนี่ยที่เราเริ่มเห็นว่ามันเริ่มพงกหัวขึ้นเนี่ยนะครับมันเป็นคาดการณ์ช่วงครึ่งหลังของเรานะครับซึ่งเราไปทำวิธีการทางสถิตินะครับเป็น
ครับ อืม ครับ ครับ
regression analysis นะครับแล้วก็ใส่พวก assumption ของตัวเลขนักท่องเที่ยวตามที่เรามองไว้เนี่ยนะครับเพราะว่าเราเคยพูดแล้วนะครับปีนี้เนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่จะมีการปรับคาดการณ์ของนักท่องเที่ยวขึ้นซึ่งตอนนี้ทยอยปรับกันตามเรามาแล้ว
อืม เริ่มปรับกันแล้ว
นะครับเดิมเขาคาดกันที่หกล้านคนนะครับเราเนี่ยคาดได้ประมาณสิบล้านนะครับอันนี้ก็คุยกันไปสัก
อืม
สองสาม episode ก่อน
ครับ
นะครับตอนนี้เขาก็ค่อยๆทยอยปรับมาถึงเก้าล้านสิบล้านคนแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะครับตัวเลขมาตามที่คาดอย่างนี้นะครับ
อืม
มันจะตกเฉลี่ยเดือนนึงเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้าประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคน
จากนี้ไปถึงสิ้นปี หนึ่งจุดห้า ล้านคน
ใช่ครับแล้วเราก็เอามา ใส่แทนสมการเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้เป็นเส้นสีแดง ซึ่ง
อ่าฮะ
คาดการณ์นะครับก็คือดุลบริการเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้น
ฟื้นตัวขึ้น
อ่าซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่บอกตามสมการมันจะช่วยหนุนในภาพของอ่าดุลการชำระเงินให้กับเราได้
ครับ อืม
แล้วก็จะช่วยสนับสนุนให้ในแรงกดดันจากให้เงินบาทอ่อนเนี่ยมันชะลอลงไป
ครับผม อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมองในเรื่องการค้ามองในเรื่องบริการนะครับ ดุลเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้กดดันนะครับ ให้ต้องรีบโอเคต้องรีบเร่งขึ้น
เร่งขึ้น
ดอกเบี้ยอะไรขนาดนั้น
คือถ้าจะให้ชัดเลยเนี่ยคำว่าเร่งขึ้นเนี่ยก็คือขึ้นไปเลยทีเดียว ห้าสิบ basis point
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดแบบขึ้นตามปกติที่ตอนนี้ตลาดมองๆกันอยู่ก็ ยี่สิบห้า basis point
อ่า
นะครับถ้าเราแยกสองฝั่งนี้เพื่อวัดกันน้ำหนักว่าเฮ้ยมันจะออกมาเท่าไหร่กันแน่นะครับ
ครับ อืม
ดังนั้นก็คือก็แยกให้เห็นนะครับว่า ห้าสิบ หรือ ยี่สิบห้า นะครับในด้านของดุลเดินสะพัดเมื่อกี้พี่บิ๊กไล่แล้วนะครับว่าโอเคการค้าอาจจะไม่ดีแต่เรื่องท่องเที่ยวเนี่ยมันดูฟื้นตัวมาค่อนข้างแรง
ครับ
มันก็อาจจะชดเชยกันได้นะครับทำให้ดุลเดินสะพัดสุดท้ายแล้วเน็ตออกมาแล้วน่าจะกลับมาฟื้นตัวได้
ครับผม
ก็จะเป็นบวกนะครับต่อเรื่องของโอกาสที่กนง.ไม่จำเป็นต้องเร่งขึ้นไปถึงระดับ ห้าสิบ basis point นะครับ
ใช่ครับ
นะครับดูด้าน scenario กันบ้างเมื่อกี้เราไล่กันไปแล้วนะครับว่าโดยรวมๆเนี่ยมันก็จะมีทั้งเรื่องของปัจจัยภายนอกนะครับที่โอกาสที่จะมา กดดันในเรื่องให้กนง.ปรับขึ้นเนี่ยอันนี้จะเป็นปัจจัยหลักจากทางสหรัฐการเร่งขึ้นดอกเบี้ยของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในการประชุมรอบที่ผ่านมาเนี่ย มันก็จะกดดันเป็นปัจจัยภายนอกที่กดดันเรานะครับแต่ภายในของเราเองเนี่ยเท่าที่ดูนะครับเราเริ่มจะฟื้นตัวได้
ครับ
เพราะฉะนั้นแรงกดดันทั้งภายในภายนอกพอเน็ตออกมาแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เรามานั่งให้น้ำหนักกันนะครับว่าโอกาสขึ้น ยี่สิบห้า basis point กับ ห้าสิบ basis point เนี่ยเรามองโอกาสไหนมากกว่ากันนะครับ
ครับ
scenario แรกนะครับที่เราหยิบมาก็คือกนง.ขึ้นดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบห้า basis point นะครับจากเรื่องของเงินเฟ้อเมื่อกี้ที่ไล่ไปแล้วนะครับว่าภายในประเทศเราเนี่ย มีแนวโน้มลดลงนะครับหลังจากฐานต่ำเราก็เจอนะครับเรามันเพิ่งพ้นไปในช่วงเดือนสิงหาหลังจากนี้ไปเงินเฟ้อเองของไทยเองเนี่ยก็จะพ้นช่วงฐานต่ำแล้วนะมีโอกาสที่จะ
ครับ
ปรับตัวลดลงมาได้นะครับ
อือฮึ
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่เราคุยไปแล้วนะครับว่าอาจจะหนุนเรื่องดุลบริการฟื้นตัวได้ครับเรามองโอกาสนะครับก็ อยู่ในระดับ High Pop นะครับนิดนึงแต่ก็ไม่ได้มากนักนะครับแล้วก็มี Impact นะครับในเชิงเป็นบวกแน่นอนเนื้อดอกเบี้ยเวลาขาขึ้นเนี่ยตลาดหุ้นไม่ค่อยชอบนะครับถ้าเกิดหุ้นขึ้นได้ไม่ไม่ได้มากตามที่ตลาดคาดกันไว้เนี่ยก็อาจจะมี Impact ในเชิงบวกนะครับแต่ Impact ที่เรามองเนี่ย มันดูไม่ค่อยสูงมากนักนะครับเพราะว่าตลาดเองก็ price in ระดับนี้ไปอยู่แล้วนะครับยี่สิบห้า
ครับ
basis point นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับถ้าขึ้นมากกว่า ยี่สิบห้า basis point นะครับคือขึ้นไปถึงสัก
อืม
ห้าสิบ basis point เนี่ย ประเด็นนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับถ้าในกรณีที่ค่าเงินบาทเนี่ยเทียบกับของอเมริกาเนี่ยเราอาจจะได้เห็นว่าช่วงนี้มันมันอ่อนนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่ามันจะอ่อนไปเรื่อยๆยังยังไม่มีแนวโน้มที่จะหยุดเนี่ย
ครับ
ก็เป็นอาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงกดดันนะครับให้ตัวของกนง.เองอาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ยแรงกว่าที่คาดกันเอาไว้ได้นะครับหรือเงินเฟ้อไทยนะครับมันอาจจะลงได้ ไม่เร็วพอ
อืม
นะยังค้างอยู่ในระดับสูงหรือว่ายัง มีโอกาสเพิ่มขึ้นอยู่อย่างนี้เนี่ย
ครับ
ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงกดดันนะครับที่ทำให้ตัวของกนง.อาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ยไปถึง ห้าสิบ basis point ได้นะครับก็ impact นะครับที่เรามองแน่นอนเป็นเชิงลบนะครับเพราะว่าขึ้นดอกเบี้ยสูงกว่าที่ตลาดคาดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะเกิดเป็น high impact เลยด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าตลาดคาดมันว่าอยู่ที่
อือฮึ
ยี่สิบห้า basis point นะครับแต่ low pop นะครับเรามองโอกาสในการเกิดเนี่ย ยังไม่ได้สูงมากนักนะครับเพราะว่า
อืม
ตัวเงินเฟ้อของเราการขึ้นดอกเบี้ยของเรามันย่อมมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับถ้าเราเร่งขึ้นมากไปเศรษฐกิจของเราที่ยังต้องการช่วงของการกระตุ้นอยู่เนี่ยยังต้องการการฟื้นตัวอยู่เนี่ยมันก็อาจจะต้อง
ครับ สะดุดไปได้
สะดุดไปได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นก็จะเป็น มุมที่ทำให้เรามองนะครับว่าการเร่งขึ้นดอกเบี้ยของกนง.เนี่ยถ้า เร่งขึ้นมากเกินไปเรามองโอกาสในการเกิดเนี่ยยังไม่ได้สูงมากนักนะครับ
ครับก็สรุปนะครับเรามองให้โอกาสไปที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ
เปอร์เซ็นต์อ่าฮะ
อ่ามากกว่าที่จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับผม
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันสักช่วงกลางสัปดาห์นะครับ
ครับ
ก็สำหรับแนวโน้มตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้นะครับเราให้กรอบการเทรดนะครับหนึ่งหกสามศูนย์ถึงหนึ่งหกหกศูนย์นะครับอันนี้ก็จะยังคงมีท่าทีรอการประชุมกนง.นะครับเพราะว่าอ่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดทั้งชานที่ดีแล้วก็ชานที่ไม่ดีนะครับ
อืม
อ่าเรามองว่าการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์จุดสองห้า เพียงพอนะครับเพราะว่าในเชิงของ spread real rate เนี่ยก็ยังไหวอยู่นะครับขึ้นมาตรงนี้พอรักษา spread real rate ได้นะครับแล้วก็ในฝั่งของเงินบาทอ่อนค่าที่จะไปกดดันเงินเฟ้อจากราคาน้ำมันเนี่ยยังไม่สูงมากนักนะครับแล้วก็ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของดุลบริการที่จะเข้ามาทำให้ในเชิงของ
ครับ
ทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยดูดีขึ้นนะครับ
ครับ คือ
ก็
ถ้าดูสั้นๆหน่อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยเราอาจจะได้เจอในเรื่องของค่าเงินบาทที่มันอ่อนค่านะเพราะว่าไอ้เรื่องของการฟื้นตัวของเราอาจจะเริ่มขึ้นสักช่วงปลายๆปีหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นระหว่างนี้เนี่ยมันอาจจะต้องเผชิญนะครับในเรื่องของการอ่อนค่าของค่าเงินอยู่
ครับ ครับ ครับ
นะ
ในเชิงกลยุทธ์นะครับเราก็แนะนำหุ้นที่เป็น defensive นะครับแล้วก็เอาเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากบาทอ่อนนะครับหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่ยังแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ยังคงแนะนำต่อนะครับเพราะว่ากนง.ปรับขึ้นดอกเบี้ยขึ้นมากขึ้นน้อยนะครับแบงค์ได้แน่นอนนะครับซึ่งรวมถึงกลุ่มประกันด้วยนะครับที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยนะครับ ก็ defensive เลือกเป็น บี ดี เอ็ม เอส นะครับแล้วก็ บี อี เอ็ม ไทยกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยยังเป็น บี บี แอล เอส ซี บี นะครับแล้วก็กลุ่มประกันก็จะเป็น ที แอล ไอ นะครับแล้วก็ ทิป Holding นะครับ ที ไอ พี เอช นะครับผมครับก็ในสัปดาห์นี้นะครับเราก็มาสรุป เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับแล้วก็คาดการณ์กนง.ในสัปดาห์หน้านะครับรายการ KTX AHEAD นะครับก็ยังมุ่งมั่นนะครับที่จะให้ท่านนักลงทุนนะครับได้มีแมปนะครับได้มีทิศทางนะครับว่าอะไรรออยู่ข้างหน้านะครับลงทุนด้วยกลยุทธ์แบบไหนจะได้เปรียบที่สุดอยู่นะครับแต่ว่า
ครับ รู้ก่อนเลย
ใช่ซึ่งไลฟ์ก็มา discuss กันได้นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามเราสองคนด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ก็สำหรับวันนี้ก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ